ไม่มีแฟน
ไม่มีเมีย ไม่มีเมีย
เอา เอา เอา
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เจริญเจริญนะพ่อหนุ่ม มาถึงก็เอากูเลยเนาะ
สวัสดีนะครับ
มาดูกันคนที่สอง มันจะทำอะไร ดูมัน
พระอาทิตย์ยังมีดวงตะวัน พระจันทร์ยังมีส่องแสง
ทำให้รู้ว่าทำอะไร
เธอนั้นไม่เคยสนใจ มาดูคนที่สามกันทุกคน มันจะทำอะไร
เธอมากับคำว่าใช่ มาปรากฏกายอยู่ในใจฉัน
เป็น 00
สวัสดีพี่จ๋า
สวัสดีปีเตอร์ นี่นาย นายคนที่สี่แล้วเนาะ อย่าทำให้เราเสียเวลาแบบมา พูดยังไม่ทันขาดคำไปยิงแล้ว ในจิ้มก็เรียบร้อย มาดูคนที่ห้ากันครับ นอนๆ รู้สึกว่าจะเจอวัยรุ่นไฮไลท์ด้วย มันจะทำยังไง มันเกินไปแล้ว ยิงไปได้ยังไม่โดน <laughs> ไม่รู้ไฮโลว่าดิ
ยอมรับโดยดีว่ามีเมียน้อย กูหลบทันเธอ ก็มาดิ มาดิ
ไอ้แม่เย็ด
Dime si tú estás puesta pa' mí, que los enemigos miran feo. Llego a la disco vestido de Jordan y la baby se me pega con un rico splash. Conjunto en y una Air Force One, es rapera como yo y le gusta bailar.
ไม่มีแฟน
ไม่มีเมีย ไม่มีเมีย
What it feels like, come on, make me feel alive.
เยลลี่ที่มึงชอบ แต่มึงก็ไม่แดกเลยเนี่ยนะ
มึงจะให้กูกินยังไงวะ มึงใส่เยลลี่เข้าไปในข้าวต้มอ่ะ
ทำไมวะ
มึงอย่าหัวเราะดิ มันไม่ใช่เรื่องตลกนะเว้ย
ก็มึงบอกมึงชอบเยลลี่อ่ะ
แต่เยลลี่ก็ไม่ได้กินได้กับทุกอย่างเปล่ามึง แล้ววันเนี้ย ในวันที่กูไม่เหลือใครเลยอ่ะ กูแค่ต้องการใครสักคนที่ไปซื้อเยลลี่ให้กู
กูก็ซื้อเยลลี่มาให้แล้วนี่ไง
แต่มึงใส่ในข้าวต้ม
มึงจะเอาน้ำปลาด้วยเหรอ
หากว่าเธอไม่ช่วยดึงฉันไว้ คงหลงทางไปไหนแล้วตั้งนาน
ตัวอ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกำมากรกินลาวคนงามบ่อ่อนสอนต้นทุนชีวิตของอ้ายมันบั่นทอนทำงานหาเงินไปวันวันวันแรกของอ้ายนี่คือวันจันทร์น้องนางคนงามก็บ่มองกัน ตัวอ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกำมากรกินลาวคนงามบ่อ่อนสอนต้นทุนชีวิตของอ้ายมันบั่นทอนทำงานหาเงินไปวันวัน
เธอลองมาเป็นแฟนฉันไหม เธอลองเปิดใจได้ไหมเธอ ถ้าตัวเธอยังไม่มีใคร ให้ฉันเป็นแค่คนคุยก็ได้ แค่เธอเปิดใจให้ฉันหน่อย เพราะตัวฉันยังไม่มีใคร คุยก็โอเคเธอไม่ได้พร้อม แค่เธอรอวันที่เธอพร้อม พูดตรงๆเลยจะไม่อ้อมค้อม
และในตอนนี้มีใครมาแทนยัง หากว่าเธอไม่มีงั้นเรามาลองเป็นแฟนกัน เธอนั้นน่ารักกว่าทุกคนที่ได้เจอ จะเป็นคนไหนได้ถ้าคนนั้นไม่ใช่เธอ หากไม่เข้าไปถามก็คงไม่ได้เบอร์หวังไว้อย่างเดียวคืออยากให้อยู่ใกล้ๆเธอ ลองคุยกันไหมให้เธอคอยเป็นดังทิศทางทำฉันนั้นหวั่นไหวมาทำให้ฉันนั้นคิดตาม ไม่เคยจะคิดวางก็บอกว่าเธออย่าคิดนาน ฉันนั้นคิดเองให้เธอคอยเป็นดังนิทาน ฉันนั้นก็ไม่รู้ว่าชอบเธอไปตอนไหน มาลองท้อกันก่อนไหม ฉันก็ยังอายยังไม่กล้าจะบอกไป เธอสวยดีน่ารัก ไว้ และในวันนั้นฉันทำได้แค่สองลาย รู้ไหมว่าฉันนั้นตอบไว้ถ้าโดนเขาทิ้งมา ฉันพร้อมจะปลอบใจให้เธอลองหัน
그걸 보니까 보니까 니까 네가 널 보고 웃음 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah. 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play yeah.